อินดี้เนาะ อินดี้จริง อินดี้จริงๆนอนดู ดู นั่นกัดกัดกัดแล้วก็มานอนด้วย สบายใจ ใช่ไหม เป็นยังไงสบายไหม พูดอ่ะ มีความสุขไหมลูก มีความสุขไหมลูก ไอหมอนลาก่อนนอนกลนเนี่ย โนโนอย่าแย่งพี่เขาลูกไม่เอาไม่เอานั่นทะเลาะ งานกูกำลังสบายฮะนี่แม่มึงมาเด็กให้ยังกูนอน ได้ฟินกูอยู่นี่ โอ้ยกูกำลังฟินอยู่นี่โนโนไม่กวนกันค่ะลูกไม่เอา แต่ละวันนะ ดูดู ดูดูทับกัน <laughs> แย่งกัน <laughs> อย่าแย่งกัน ไปแม่อีห่านี่มึงมาทับกูเล่นอย่างนี้แม่ งอนเหรอลูกงอนเหรอรำคาญน้องเหรอลูก โนโนลุก ลุกลุกลุกเขากำลังได้ feel เขาอยู่อย่าไปกวนเขา โมโหไหมโมโหไหม ดู <laughs> อย่าลูกอย่าเดี๋ยวโดนตากันลูกพี่ป้านฟันจะโดนตากัน โน ลุกขึ้น ยังไม่จะตีทั้งคู่เลยเหรอเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะหลับแล้วนะเพิ่งจบไลฟ์ไปเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะหลับแล้วดูพอแม่จบไลฟ์ปุ๊บมานอนหมอนต่อ <laughs> แย่งกันแย่งกันไม่ให้ไม่ให้แย่งกันไม่ต้องเล่นทั้งคู่แล้ว ไม่ต้องเล่นทั้งคู่ หยุด ไม่เอาไม่เอา <laughs> แย่ง โอ้ยมันจะปลิวออกไปข้างนอกแล้วลูก ปลิวออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยพัดลมเป่า หิมะตกที่รามอินทรา นี่เพิ่งจะกวาดนะทุกคนเพิ่งจะกวาดมาเนี่ย เพิ่งจะกวาด แล้วจะเก็บทิ้ง ถ้าไม่เก็บก็จะแย่งกันอยู่นี่แหละ เอา มามามาเก็บมามามาไม่เล่นแล้วลูกมา เก็บแล้วมา พอแล้วพอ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 แล้วค่ะสโนพอแล้วค่ะไม่เอาแล้วลูก เดี๋ยวขออนุญาตไปตีเด็กก่อน ตีทั้งคู่ เละตุ้มเป๊ะ ไหนใครทำใครทำใครกัดหมอน ใคร กัด บอกมาแบบนี้ นั่งลง นั่งเลยสำนึกไหมเนี่ย ปอกมงปอกหมอนเละหมดขาดหมด น้องพาเล่นนั่นแหละ พอแล้วมา พี่ปั้นพอ